สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่าสมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมหมัดที่หกแห่งโมร็อกโกกรุงราบัตในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชย์ของฝ่าพระบาทหม่อมฉันมีความยินดีที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโมร็อกโก ในขณะที่ปีนี้เป็นวาระครบ สี่สิบ ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับราชอาณาจักรโมร็อกโกสัมพันธไมตรีและความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันระหว่างราชอาณาจักรทั้งสองได้เจริญงอกงามและกระชับแน่นแฟ้นเป็นที่น่าพอใจ ความสัมพันธ์อันดีดังกล่าวกอบกับความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างพระราชวงศ์และประชาชนของเราเป็นรากฐานของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและสายสัมพันธ์ที่เข้มแข็งหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะมุ่งมั่นร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวความร่วมมือทางเทคโนโลยีและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้แน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดเส้นไหมผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานและผลิตภัณฑ์หม่อนไหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้ง ยี่สิบหก ประเภท กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทรงสืบสานและทรงให้ความสำคัญกับผ้าไหมไทยและเพื่อเผยแพร่ผ้าไหมไทยคุณภาพความรู้และนวัตกรรมด้านไหมไทยสู่สาธารณชน ภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนาผ้าไหมไทยและพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยให้เป็นเครื่องหมายรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยที่ต้องผลิตในประเทศไทยเท่านั้นด้วยเครื่องหมายตรานกยูงพระราชทานทั้งสี่ชนิดได้แก่นกยูงสีทองนกยูงสีเงินนกยูงสีน้ำเงินและนกยูงสีเขียว นิทรรศการทายาทหม่อนไหมในโรงเรียนและชุมชนนิทรรศการนวัตกรรมด้านหม่อนไหมของกรมหม่อนไหมและการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆเช่นมหัศจรรย์พันหม่อนพันไหมกรมหม่อนไหมได้พัฒนาสายพันธุ์ที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงไหมคือพันธุ์บุรีรัมย์หกสิบปลูกได้ดีในเขตชลประทานส่วนพันธุ์สกลนครและสกลนครแปดสิบห้าปลูกได้ทั่วไปพันธุ์ไหมไทยพื้นบ้านที่นิยมเลี้ยงคือไหมพันธุ์ศรีสะเกษเจ็ดสิบสองพันธุ์ไหมไทยลูกผสมพันธุ์ เจ หนึ่งศูนย์แปด คูณนางลายสระบุรีส่วนพันธุ์ลูกผสมที่กำลังได้รับความนิยมคือไหมพันธุ์น่านเจ็ดสิบสอง นิทรรศการผลงานวิจัยที่สำคัญเช่นกระบวนการเก็บรักษาดักแด้ไหมและผลิตภัณฑ์โปรตีนจากดักแด้ไหมการสกัดโปรตีนจากรังไหมสร้างเป็นวัสดุชีวภาพทางการแพทย์เพื่อฟื้นฟูผู้ป่วยที่มีอาการเนื้อเยื่อข้อเข่าเสื่อมรวมถึงเครื่องสำอางและเซรั่มจากรังไหมเป็นต้น ภายในงานยังมีการออกร้านจำหน่ายผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ไหมหม่อนไหมจากทั่วประเทศกว่า สองร้อย ล้านค้าสามารถเข้าชมงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยได้จนถึงวันที่ สาม สิงหาคมนี้ณ หอหกเจ็ด อิมแพค เมืองทองธานี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาทรงเยี่ยมประชาชนและหน่วยแพทย์พระราชทาน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ผลัดที่หนึ่ง ซึ่งโปรดให้ปฏิบัติภารกิจสนับสนุนความช่วยเหลือทางการแพทย์ แก่เจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขในพื้นที่ ที่เกิดสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา เพื่อดูแลสุขภาพและเยียวยาความเจ็บป่วยของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบไปจนกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะคลี่คลายกลับสู่ภาวะปกติ โอกาสนี้พระราชทานกระเป๋ายาสามัญสำหรับบรรเทาอาการเจ็บป่วยขั้นพื้นฐาน แก่เจ้าหน้าที่และประชาชน ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราว พร้อมมีพระดำรัสสร้างขวัญกำลังใจ และความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน อันแสดงถึงความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันของคนในชาติ ในยามที่ประเทศเกิดภัยคุกคามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
คนไทยเราเป็นคนกล้าหาญ เป็นคน อดทน เชื่อว่าไม่แพ้ชาติอื่นแน่ๆ ที่มาคราวนี้ก็ พี่ก็อยากจะ บอกให้ทุกคนทราบด้วยว่า พระเจ้าอยู่หัว ทรงฝากมา คิดถึงทุกคนด้วยณที่นี้ พี่ก็มีของเล็กๆน้อยๆมา ฝาก แล้วก็ ถ้ามีอะไรที่เหลือบ่ากว่าแรงก็ ให้ ท่านผู้ว่า ติดต่อ มาได้เพราะว่า พี่ก็ ต้องการจะช่วยเหลือ ประเทศไทย คนไทยด้วยกัน ขอให้ จำไว้อย่างหนึ่งว่า คนไทยช่วยกัน ขอให้รักกัน ไม่มีใครอีกแล้ว ที่เขาจะมารักเรา เท่าคนไทยด้วยกัน พี่ขออวยพร ให้ ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งเด็กๆที่นี้ ปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งปวง แล้วหวังว่า เหตุการณ์ ที่ร้ายๆจะผ่านไป และพวกเรา จะได้ อยู่กันอย่าง สงบสุข อีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกคน เข้มแข็ง มีกำลังกาย กำลังใจ กันทุกคนด้วย
จากนั้นเสด็จไปหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงติดตามผลการปฏิบัติภารกิจสนับสนุนการดูแลสุขภาพของประชาชนภายในศูนย์พักพิงซึ่งร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลตำรวจให้บริการตรวจโรคทั่วไปโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรแพทย์ศัลยกรรมแพทย์และกุมารแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มาร่วมให้บริการพร้อมทั้งประเมินและเฝ้าระวังโรคระบาดทางสาธารณสุขให้กับเด็กและผู้ใหญ่ภายในศูนย์พักพิงตลอดจนให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีผู้รับบริการเฉลี่ยสูงสุด หนึ่งร้อย คนต่อวัน
ที่เข้ามาเนี่ย เขาเดือดร้อนมาก นอกนอกจากจะโดน ศัตรู ข่มขู่ด้วยเสียง ระเบิด ปืน แต่ พวกเราก็ยัง เข้มแข็ง และมาช่วย ราษฎรได้ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ น่าชื่นชม
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรักและห่วงใยประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและทรงทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบดังกล่าวจึงมีพระทัยมุ่งมั่นที่จะเสด็จมาทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ด้วยพระองค์เองเพื่อเป็นขวัญกำลังใจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนเปรียบดังน้ำทิพย์ชโลมใจในยามที่ยากลำบากที่สุด ปัจจุบันประเทศไทยได้เกิดสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นตามแนวชายแดนของจังหวัดที่มีเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาอย่างรุนแรงเป็นเหตุให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตรวมถึงสถานที่ราชการโรงพยาบาลและบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากดังนั้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนจึงประกาศให้จังหวัดที่มีเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศ ซึ่งขณะนี้มีการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยมาพักอาศัยภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวมีการจัดเตรียมและรองรับประชาชนทั้งด้านอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรครวมถึงสถานอนุบาลเด็กกระจายตามพื้นที่ต่างๆอย่างเหมาะสมและปลอดภัย ทั้งนี้ทุกจังหวัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนในทุกด้านอย่างไม่บกพร่อง ปัจจุบันสามารถรองรับและให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ายังได้พร้อมใจเป็นจิตอาสาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนความช่วยเหลือทั้งอาหารและที่พักพิงซึ่งกันและกันอันเป็นการแสดงพลังความกล้าหาญเข้มแข็งเสียสละเพื่อร่วมกันธำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติให้เกิดความร่มเย็นผาสุข ซึ่งการเสด็จมาทรงเยี่ยมประชาชนผู้เป็นที่รักของพระองค์ในวันนี้ล้วนมีคุณค่าทางจิตใจต่อประชาชนเป็นขวัญกำลังใจเปรียบดั่งร่มโพธิ์ทองที่เป็นสิริมงคลซึ่งจะคอยปกป้องคุ้มภัยให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหาที่สุดมิได้
ทูลกระหม่อม